Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำหวาน เอ้ยว้าหวาน Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วในด่านลิฟต์สยองขวัญนะคะ ก็เอ่อมีคนนอนตายด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเล่นด่านลิฟต์สยองขวัญกันนะคะ จะสยองขวัญกันยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ my god เพื่อนเต็มเลยนะคะอันนี้ด่านอะไรเนี่ย โอ้ว้าย ให้ตายสิ น่าเกลียดจังเลย ฆ่ากันแบบนี้ไม่แฟร์เลยนะคะ อุ้ย โอ้อะ ให้ตายสิ นี่มันด่านบ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ้ย ข้างบนมีแบบเหมือนใบไม้ด้วยนะคะ วิ่งไปแล้วคือตายเลยใช่ไหมเนี่ยอ้าย งั้นเดี๋ยวเราก็รอให้เวลาหมดแล้วไปดูด่านต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน สาม สอง หนึ่ง ปิดลิฟต์ ขอให้เจอด่านดีๆนะคะ คนแถวนี้นะคะมาเล่นกันเยอะมาก คือแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าเขา คือแบบว่าเขาแบบ ต้องการอะไรที่เขามาเล่นเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะคะ เราก็เลือกเลือกเซิร์ฟไปงั้นแหละค่ะ อุ๊ย ลิฟต์จะเปิดแล้ว โอ้เอ้ย โอ้ my god มันคือเมือง เป็นเมืองนะคะ แล้วก็มีควันที่แบบว่าปลาฉลามจะกระเด้งออกมาได้ด้วยนะคะ ไปอยู่ในปากปลาฉลามกัน โอ้ my god โอ้โห ตอนนี้เพลงมันมากเลยด้วย โอ้ยโอ้ยหนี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  เข้าไปในปากมันดีกว่า เฮ้ โอ้โห ช่วยด้วย โอ้ เรากลายเป็น หยดเลือดเล็กๆนะคะ โอ้ my god ตอนนี้นะคะ น้ำหวานก็ได้ไปเปลี่ยนแบบพวกชุดใหม่แล้วนะคะ นี่ห้องอะไรเนี่ย เข้าไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเล่นกันต่อเลยนะคะ อู้ เข้ามาเร็วๆสิ นายยืนอยู่ตรงนั้นทำไมไม่ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กับเพื่อนๆกันอีกแล้ว เดี๋ยวก็รอลิฟต์เปิดนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เปิดสิ เปิด เปิด เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราต้องมาอยู่ตรงนี้ อ้อแข่งกินค่ะ กิจกรรมการแข่งกิน แข่งกิน แข่งกินเนื้อไก่ กิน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 โอ้ยตอนนี้คะแนนเรานำแล้วนะคะ คะแนนเราอยู่ช่องตรงกลางนะคะ เรากินได้เยอะมากๆเลยนะคะ ขณะนี้นะคะมีเพลงไก่ด้วยนะคะ โอ้ สรุปเราชนะค่ะเพื่อนๆ เย้ โอ้โห มีหมวกไก่ด้วย เราต้องบอกเพื่อนๆเขาด้วยนะคะว่าเราชนะ โอ้โห เราได้หมวกไก่มาแบบฟรีๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ยืนรอลิฟต์เปิด ทางที่สำคัญนะคะ เราต้องยืนติดตรงนี้ค่ะ โอ้โห มีภาพหนังด้วยนะคะ เป็นเอ่อ อะไรอะด็อกเตอร์สแตงนะคะ แล้วก็อ่านไม่ค่อยออกนั่นแหละ เปิดสิ เปิด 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 หลุมดำ หลุมดำ เรากลัวหลุมดำมากเลยนะคะ อย่ามานะ อย่ามา อย่าดูดเรา อย่า อย่า สรุปว่าหลุมดำก็ไร้ค่านะคะ ไม่ได้ทำให้เราบาดเจ็บอะไรนะคะ อ้าว เป็นไรเนี่ย ตอนนี้นะคะ เพื่อนของเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ตอนเดี๋ยวเราจะดูของที่เขาขายกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้ อุ๊ย มีคุกกี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเรามีเงินแค่สี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะออก เอ้ย อ่ะ no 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 เราไม่ออกจากเกมหรอกนะคะ เพราะเราจะเล่นต่อนะ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เสียงแบบนี้มัน มัน ผู้หญิงยืนอยู่ในเต็นท์ค่ะเพื่อนๆ ผู้หญิงยืนอยู่ในเต็นท์ เขาไปฆ่าผู้หญิงอะอะไร อะไร อะไร หนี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  เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ โอ้ my god ฆาตกรนะคะ เนี่ย ติดฉันอีกเออ ปล่อยฉัน ตอนนี้นะคะเราพบกับฆาตกรเอ่อ อะไรไม่รู้นะคะ ใส่หน้ากากขาวๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รอแค่ให้ลิฟต์เปิดเท่านั้น ทางที่ดีเราต้องอยู่ตรงขอบลิฟต์นะคะ แน่ หัวโตบางอีกแล้วอะ ก็รอลิฟต์เปิดเช่นเคยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ อ่ะ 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 นี่มันโลกหมุน หันซ้าย หันซ้ายนะ สรุปว่าเราก็ไม่ตายนะคะ เราก็กลับขึ้นมาอยู่บนลิฟต์เช่นเคย เย้ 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 ก็เราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เรากลับมาอยู่บนลิฟต์อีกเช่นเคย ก็เราก็ยังไม่ตายนะคะ เราก็รอแค่ให้ลิฟต์ปิดเท่านั้นแหละค่ะ เพื่อนๆที่ตกลงไปก็ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ เราก็รอแค่ลิฟต์เปิด คลิปนี้พูดมากหน่อยนะคะ เปิดสิ เปิด ฉันบอกให้เปิด เปิด เปิด เออ ทำไมต้องทำนะท่ายากด้วยล่ะเนี่ย โห ไอ้บ้า ลงมา ลงมา เสียงอะไรอะ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเป็นเพลงอะเนาะ อะไรอะดอกลูกบาสเย้ดอกลูกบาสนะคะทำไมฉันไม่มีลูกบาสล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่แว่นคำว่าโบนะคะ แล้วก็มีหมวกไก่แล้วก็มีเสื้อกระเป๋ากางเกงมาใหม่นะคะ เราได้มานะ อาจูชูส โอ้โห ลูกบาสของเรานี่คือน่ารังเกียจมากเลยนะคะ เฮ้ย ลูกบาสฉัน ลูกบาสฉันเอาคืนมาไหม ชีลูกบาส I need a ลูกบาส เฮ้ เราก็รอคลิปลิฟต์เปิดเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ลิฟต์เปิดแล้วนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มัน มันไม่มีไฟ ช่วยด้วย ฮะ มันกำลังจะหนีบแล้ว ช่วยด้วย ตอนนี้นะคะเราโดนอัดแบบ โอ้ my god ช่วย ช่วยเออ โอ้ โดนบดเป็นโจ๊กเลยนะคะ อะไรอะ เพลงอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหลบตรงนี้เนาะ เรากลัวแบบ เดี๋ยวเราตายอะไรประมาณนั้นนะคะ กลัวอย่ามาเหยียบหัวกันสิ อย่ามาเหยียบหัวผู้หญิงสิ ไม่ถูกต้องเลยนะ ในลิฟต์นี้นะคะ มีแค่เราคนเดียวนะคะ ที่เป็นผู้หญิง เสียงอะไรอะ เออ ปะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอะ ไฟฟ้า เสียงไฟฟ้านะคะ เราได้ยินเสียงเหมือนไฟฟ้าเนาะ อะไรอะ เออ เออกลัว เขากลัว อย่ามาได้ไหม ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เราโดนกินนะคะเพื่อนๆ My God ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะ